สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด วิธีคำนวณเงินเที่ยวปันสุขเราไปเที่ยวกันใช้สิทธิ์เต็มรัฐจ่ายสูงสุด 15,000 จากกรณีที่รัฐบาลเปิดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะการท่องเที่ยวที่ต้องหยุดชะงักในช่วงวิกฤตโดยเปิดความช่วยเหลืออีก3แพ็กเกจประกอบไปด้วยเราไปเที่ยวกันเที่ยวปันสุขและกำลังใจซึ่งคาดว่าจะสามารถเปิดตัวเว็บไซต์ให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้1กรกฎาคมนี้ในส่วนของแพ็กเกจเราไปเที่ยวกันรัฐบาลจะช่วยค่าที่พัก1คนจะได้1สิทธิ์พักโรงแรมได้ไม่เกิน5คืนซึ่งเงื่อนไขที่วางไว้รัฐบาลจ่ายเงิน 40% หรือไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืนเท่ากับราคาห้องสูงสุดอยู่ที่คืนละ 7,500 บาทถ้าใช้สิทธิ์เต็ม5คืนเท่ากับรัฐบาลจะจ่ายค่าที่พัก 15,000 บาทแทนผู้ใช้สิทธิ์สำหรับผู้ที่สนใจจะรับสิทธิ์จะต้องเช็ครายชื่อโรงแรมที่พักที่เข้าร่วมโครงการก่อนจองในเว็บไซต์ที่กำลังจะเปิดตัวและต้องจ่ายเงินให้กับโรงแรมที่พัก 60% เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้ต้องไปลงทะเบียนในระบบของเว็บไซต์เดิมอีกครั้งเพื่อยืนยันว่าไปเที่ยวจริงแล้วระบบจะโอนเงินอีก 40% ให้ที่พักเองโดยรัฐบาลจะจ่ายให้ผู้ประกอบการไม่ใช่คืนมาที่ผู้เข้าพักพร้อมสิทธิ์ e-voucher ผ่านแอปเป๋าตัง 600 บาทต่อคืนยกตัวอย่างเช่นนางน้ำหอมลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราไปเที่ยวกันจองที่พักคืนละ 6,500 บาทจำนวน 5 คืนรวมเป็นเงิน 32,500 บาทโดยรัฐบาลจะช่วยจ่ายค่าที่พักให้ 40% คือ 13,000 บาทสรุปนางน้ำหอมต้องจ่ายเงินค่าที่พัก 60% คือ 19,500 บาทสำหรับเรื่องส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบินในโครงการเที่ยวปันสุขมี2รูปแบบคือสายการบินได้มีข้อตกลงกันว่าจะทำตั๋วโดยสารไปกลับราคาพิเศษ 2,500 บาทซึ่งสามารถนำไปร่วมกับโครงการเราไปเที่ยวกันได้แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ตั๋วราคาพิเศษดังกล่าวก็สามารถซื้อตั๋วทั่วไปได้ส่วนลด 40% แต่ไม่เกิน 1,000 บาทได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากไข่เจียว .in.th ขอบคุณครับ